แม่มิวพ่อเซนแท็กทีมแกล้งลูกสาวน้องมารินโดนแกล้งอีกแล้ว นับตั้งแต่ที่กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็ทำเอาทั้งสองคนมีความสุขไม่น้อยเลยสำหรับคู่ของนางเอกสาวมิวนิษฐาและสามีนักธุรกิจเซนธราพุทธซึ่งทั้งคู่ก็ได้สร้างอินสตาแกรมส่วนตัวของลูกสาวคนแรกน้องมาริน พร้อมกับอัปเดตความน่ารัก และพัฒนาการตามช่วงวัยของลูกสาวอยู่เสมอ เผลอแป๊บเดียวหนูน้อยมาริน ก็กลายเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดก็ทำเอาหลายๆคนเอ็นดู เมื่อพ่อเซนและแม่มิวแท็กทีมกันแกล้งลูกสาวตัวน้อยอย่างน่าเอ็นดู พร้อมระบุข้อความว่า รับกีวีสักลูกไหมคะ หนูโดนแกล้งค่ะ และตอนไปซุปเปอร์ก็ซื้อมาสองลูก ทำไมกลับบ้านมีสามลูก งงเลยครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าป๊าป๊าและแม่มิวแกล้งหนูอีกแล้ว มารินพัฒนาการเร็วมาก น้องคลานได้แล้วเก่งมากเลย